จิบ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 มาเร็ว
มันบินไหม
หืม
บินไหม
หืม
มันบินไหม
บินอ่ะ
ใช่
ไม่บินนกเอี้ยงจับมาดินกเอี้ยง
บ่
นี่นี่
บินมันได้จับไปอยู่
มาแล้วครับ มาแล้ว จิบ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 
โอ้มันเพิ่งลงมาจากคอกเลยนี่
อืม
โอ้ บินมันไหน
เอาเอาน้ำเอาน้ำให้กิน
ท่านนี่ก็ขาเอาลงได้อยู่
ดูเหรอ เอาน้ำให้กินนี่นี่นี่มานี่
โอ้มาแล้วเนี่ย
นี่มาตามแม่เลยแม่มาตามแล้วมา
เพิ่งตกลงมาแล้วเนาะ
อืม มาครับ
โอ้เนี่ยอยู่บ้านเนี่ยเอาไปเลี้ยงแล้ว
เออ เอาเลี้ยงได้อยู่นี่
เลี้ยงได้อยู่ หัดตู้ก็ยังได้เลย
มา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 จุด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  ถ่าย YouTube เอาสักเก้านาทีก่อนไว้เฮ้ย ช่วยคุยหน่อยดิเฮ้ย ลองถ่าย YouTube ดูดิ ฮะ เออ เจ็บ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 มาครับมามามา มาดูมาดู ไปแล้วครับไปแล้วไปหาแม่แล้ว แม่มันไม่เรียกเนาะพูดถึงเห็นไหมนะ แม่มันเรียกหน่อยดิ ไปนะครับต้องเอียงตกจากหลังมาครับ ตามหาแม่ ตามหาแม่ไปแล้วนู่น
พ่อกับแม่มัน
เออ ลูกหลงแม่
แต่ว่ารังนี้มันคืออะไร นิ่มปะ
ฮะ ไม่ใช่น้อง
ไม่ใช่ใช่ไหม
ลังลงแม่ตู้แล้วขวางทางเขาหรือเปล่าวะ เขาออกได้ปะ เดี๋ยวเขาชนตู้แล้วพังได้เอาตู้กลับนะถึง ครับผม จิ๊บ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  มาแล้ว ตามดูนกดีกว่าครับ นกนกนก ลูกหลงแม่อ้าว ลูกหลงแม่ครับนก นกเอี้ยงเมื่อกี้นี้ผมจับคุ้นอยู่ครับนกเอี้ยง ลูกนกเอี้ยงหลง มันตกมาจากรังครับ ตกมาจากรัง จิ๊บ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  ตกมาจากรังอยู่ ร้อนครับร้อนมากเลย ไปไหนแล้วเห็นไหมครับพี่น้องครับ มาแล้ว ให้ตามแม่ ตามแม่จิ๊บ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  เดินไปนู่นแล้วครับ เดินไปแล้วครับ แม่นี่ครับแม่อยู่บนยอดเสา ตามหาลูก ตามหาลูกครับ จิ๊บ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  ตามหาลูกผมก็ รอบิน รอบินรอนี่อยู่ บินยังไม่เสร็จ ไปนะครับมีแต่ป่า มีแต่ป่ามีแต่อันนี้ครับมาถึงมา ใครว่าภาคใต้หนาวไม่ใช่นะครับร้อนครับ ร้อนร้อนร้อน ร้อนขนาด ป่าหญ้ายังตายนะครับ ป่าหญ้าก็ ตายเข้าหน้าร้อนเหมือนกันทุกที่ทั่วประเทศครับผม นี่แต่เมื่อกี้นี้ผม ลูกนกเอี้ยงผมจับได้เชื่องนะครับพูดถึงนี่ แม่กำลังมาเรียกลูกอยู่ครับ ลูกกำลังเดินอยู่ในซอกนะครับนี่ครับ แม่ก็ตามหา นกเอี้ยงมานะครับนกเอี้ยง กำลังร่วงมาจากรังครับผมลูกนกเอี้ยง เดี๋ยวกำลังยิงบินไม่แข็งนู่นแม่อยู่บนนี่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 ครับแม่ แม่อยู่นี่ไม่ตามมาเอาลูกครับลูกเดินมานี่ครับ แม่ ลูกมาแล้วครับนี่นี่นี่ลูกนกเอี้ยงเดินมาแล้วครับ นี่ครับ เดินมาครับ เดินมาแล้วนี่ครับ แม่ก็ไม่มาเอาเลยครับปล่อยทิ้งไว้นี่ครับนี่ครับครับ มาเร็วมาหากินน้ำแล้วเข้าร่มเร็ว เร็ว มาหากินน้ำไป กินน้ำเข้าร่มปะ เร็ว ไปกินน้ำไหม เร็วเร็วไปกินน้ำไป มามามา มานี่แล้วมา เร็วอย่าไปกินน้ำ ไปเปล่า มาเร็ว มาที่ละ ไปกินน้ำดีกว่าเร็ว เร็ว มาร้อนเร็ว เร็ว เร็วไปกินน้ำเร็วเร็ว มาเดี๋ยวจะไปตักน้ำให้กินมาที่ละ เร็ว มามานี่เดี๋ยวไปกินน้ำ มาเร็วไปไป เดี๋ยวพาไปกินน้ำ ไปเปล่า เร็ว พาไปกินน้ำเร็ว มาเร็ว เร็วเร็ว ไปเปล่าไปกินน้ำเร็ว ไปไหมเนาะ แม่ทำไมไม่มารับลูกหรือวะ เอ้ย ไม่แม่ไม่มารับลูกเลย อ่า ปล่อยให้ลูกร้อง ทำไมไม่มารับลูกเลยอ่ะ โอ้ย ร้อนร้อนนี่วัน หิวน้ำแล้วนี่ ถ่ายแบบเรียวๆนะครับไม่ต้องตัดต่อครับเอาแบบภาพสดๆครับโอ้ มามามานี่เร็ว ไปแล้วนู่นเดินในร่องไปนะครับแม่ก็บินหนี ไม่มาหาลูกเลยครับ ให้มาหาลูกเลยครับ ไปแล้ว เดินดุยๆๆๆไปนู่นครับ ผมเรียกมา จะพาให้กินน้ำ ไปเลยครับ ที่แรกจับได้ครับ อันนี้จับไม่ได้ไม่ให้จับแล้วครับ ที่แรกว่านึกไม่ทันจะพาไปกินน้ำหน่อยก็นึกไม่ทันครับผม ครับผม สวัสดีครับโอเค รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะทำคลิปใหม่เองครับผม ช่วงนี้ต้องขับรถไปต่อแล้วครับผม เดี๋ยวเจอบรรยากาศดีๆ เดี๋ยวถ่ายให้ชมครับ ฝากกดติดตามช่องน้อยๆด้วยนะครับผม กดติดตามช่องผมด้วยครับ ช่องใหม่ช่องน้อยๆ เดี๋ยวผมเห็นอะไรดีๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ฝากให้พี่น้องชมกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ